ชาวร็อคบอกไหม
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตู้ไปแต่งนะครับเอาตู้ไปแต่งนะครับแต่งยังไงก็คือเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนละกันนะครับคือ อย่างตู้นี้อ่ะยกตัวอย่างตู้นี้ก่อนนะครับอันนี้คือตู้ขนาด60เซนนะครับขนาด60เซนไซส์มาตรฐานนะครับมาตรฐานก็จะคือ60เซนราวๆ24นิ้วผมขอใช้หน่วยเป็นเซนแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ60เซนก็ราวๆ24นิ้วนั่นแหละนะครับ60เซนไซส์มาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นก็คือกว้างนะครับซ้ายไปขวาเนี่ยด้านกว้างนะครับอยู่ที่60เซนนะครับด้านลึกนะครับอันนี้ผมเรียกตามที่เขาเรียกกันนะกว้างกว้างลึกสูงนะครับผมด้านลึกเนี่ยจากหน้าไปหลังเนี่ยนะครับอยู่ที่30เซนแล้วก็ด้านสูงนะครับบนลงล่างล่างขึ้นบนเนี่ยอยู่ที่36เซนอันนี้คือไซส์มาตรฐานนะครับแต่ทีเนี้ยผมต้องการที่จะทำให้ตู้60เซนมาตรฐานเนี่ยมาเป็นตู้ทรงนี้นะครับก็คือเป็นตู้ ผมไม่เรียกว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกในวงการเขาเรียกทรงอะไรนะครับก็คือเป็นตู้ทรงเตี้ยแต่ลึกนะครับเตี้ยแต่ลึกนะครับก็คือกว้าง60เซนเหมือนกันนะครับกว้าง60เซนนะครับแต่ว่าด้านลึกเนี่ย นะครับจากหน้าไปหลังเนี่ยอยู่ที่36เซนแล้วก็ด้านสูงเนี่ยอยู่ที่30เซนนะครับเดี๋ยวเทียบให้เห็นภาพเนี่ยนะฮะ ด้านลึกเนี่ยหน้าไปหลังเนี่ยมันจะลึกกว่า นะครับมันจะลึกกว่าตู้ที่เป็นไซส์มาตรฐานเห็นไหม เนี่ยมันจะลึกกว่ากันนะครับแล้วก็ความสูงมันจะเตี้ยกว่านะครับมันจะเตี้ยกว่า ก็คือสลับด้านนั่นแหละคือเอาง่ายผมจะเอาตู้ไซส์มาตรฐานเนี่ยไปแต่งเป็นให้เป็นทรงนี้โดยการที่ผมจะคว่ำหน้าลง นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวตู้คว่ำนะครับเดี๋ยวตู้แตกนะครับนี่ผมสลับละไม่ใช่สลับก็คือพลิกตู้ละก็คือวิธีการผมจะทำงี้ก็คือนอนตู้ลงนะครับคว่ำตู้ลงแล้วก็ ทำการถอดนะครับถอดกระจก1บานบานบนเนี่ยนะครับออก ถอดออก1บานนะครับแล้วก็ตัดนะครับตัดจากความสูง36เนี่ย ตัดให้มันเหลือ30นะครับตัดให้มันเหลือ30เซนแล้วก็เอามาแปะ เข้าข้างนี้ นึกภาพตามนะครับพยายามนึกภาพตามนะก็คือยกแผ่นนี้ออกนะครับแล้วก็ตัดให้มันได้ขนาด เนี่ยปกติถ้ายกออกมันก็จะสูงเท่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัดให้มันเหลือ30แล้วก็แปะเข้าไปมันก็จะกลายเป็นตู้ทรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเหมือนกันเลยเพียงแค่สลับกระจก นะฮะเหมือนกันเลยนะครับจะเป็นตู้ทรงนี้ทีนี้ เดี๋ยวผมขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งทำไมผมถึงต้องทำอย่างนี้แล้วก็ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นตู้24นิ้วอันนี้ไม่ใช่ไซส์เซนนะเป็นไซส์ตู้24นิ้วตู้เก่าแล้วผมเอามาทำนะครับไว้สำหรับจัด layout ก็อันนี้ผมก็มานอนลงนะครับมาคว่ำลงคือปกติเนี่ยมันจะถ้าตั้งมันจะเป็นงี้นี่กระจกที่ผมถอดออกนะครับมันจะตั้งเป็นงี้ มันก็จะอยู่งี้ นะ นี่ ถ้าไม่ถอดนะครับ มันก็จะเดี๋ยวนะ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะนี่ ก็คือเอาตู้24 นิ้วมาคว่ำลงนะครับ คว่ำลงแล้วก็ถอดแผ่นหน้าออกนะครับ ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับ ถอดออกปุ๊บ แล้วเราก็เอาไอ้แผ่นเนี้ยนะครับ มาทำการตัดนะครับ ตัดให้มันเหลือ 30 เซนแล้วเอามาปิดอย่างนี้ นี่ ปิดงี้ก็คือตัดส่วนนี้ออกครับ ตัดปุ๊บมันก็จะได้เป็นตู้ทรงนี้นะครับ ตู้ทรง ผมไม่รู้เขาเรียกทรงอะไร ทรงตู้ทรงลึกหรือตู้ทรงเตี้ย หรือตู้ทรงวาย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่สาเหตุที่ทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวนะ อึบ ก็เพื่อที่ว่าในการจัด layout นะครับ การจัด layout คือผมทำตู้ประกวดแล้วตอนเนี้ยการทำตู้แบบนี้มันจะทำให้การจัด layout เนี่ยมันทำมิติลึกเข้าไปนะครับ มิติลึกเข้ามาข้างหลังเนี่ยได้ดูได้ลึก กว่านะครับ กว่าตู้ที่เป็นทรงปกติที่เป็นตู้ทรงสูงนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ตู้เนี่ยมันไม่สูงมากแล้วมันจะดูเป็น wide screen เห็นไหมฮะดูเป็น wide screen คล้ายๆตู้ขนาดใหญ่นะครับ ทั้งที่เป็นตู้ขนาด 60 เซนนะครับ มันจะดูเป็นขนาดใหญ่จะมีมิติลึกเข้าไป ซึ่งถ้าเป็นตู้เราไม่ทำเป็นทรงเนี่ยเป็นทรงปกติอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปตู้เดิมอ่ะนะครับ กลับมาที่ตู้เดิมนะครับ ถ้าเป็นตู้ทรงปกติเห็นไหมฮะระยะความลึกของมันนะครับนี่ เนี่ยหน้าไปหลังเนี่ยมันจะแคบกว่านะครับนั่นจึงทำให้การวาง layout เนี่ยมันจะ ทำให้มีมิติลึกเนี่ยอาจจะยากกว่านะครับ อาจจะยากกว่าในการแต่หลาย ๆ ท่านที่นักประกวดเขาก็ใช้ตู้ไซส์มาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ แต่คือมันยังไงอ่ะมันก็การที่จะทำให้ตู้ที่มีระยะความลึกน้อย แล้วดูเป็นมิติเนี่ยมันก็จะยากขึ้นสำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ซึ่งผมถนัดจัดแบบนี้แล้วอะคือตู้เนี่ยเป็นตู้แรกที่ผมใช้ประกวดนะครับ เป็นทรงเนี่ยนะครับ ผมก็เลยถนัดจัดที่แบบผมรู้สึกว่าโอ้โหพอตู้ ระยะหน้าหลังมันแคบแล้วมันรู้สึกจัดให้มันดูเป็นมิติค่อนข้างยากเลย <laughs> สำหรับผมนะอันนี้ส่วนตัวนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านก็ที่เป็นนักประกวดมืออาชีพเขาก็สามารถทำตู้ไซส์นี้ได้ปกตินะครับผมก็เลยชอบอย่างนี้มากกว่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นไซส์มาตรฐานมันจะสูงใช่ไหมฮะ พอมันสูงเนี่ยเห็นไหมมันจะสูงกว่ากัน คือนอกจากที่มันจะจัดให้เป็นมิติลึกเข้าไป ด้านหลัง ได้ยากกว่าแล้วนะครับ ความสูงเนี่ยมันก็จะต้องทำให้เราวาง layout ให้มันดูสมมาตรเขาเรียกไง ให้มันดูแล้วดูแบบ เดี๋ยวผมเป็นภาพกว้างถอยมานิดนึง เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะดูเป็น wide แล้วก็ลึกเป็นดูเป็น wide screen ดูลึกจะดูแบบ ดูสวยกว่านะครับในความรู้สึกผมนะ แต่ตู้เนี่ยพอมันได้ความมีระดับความสูงที่สูง แล้วก็ด้านลึกหน้าไปหลังน้อย มันก็ต้องจัด layout ให้เป็นลักษณะหน้าผาที่มันชันขึ้นนะฮะ คือทำให้มันจะต้องเป็นลักษณะสูงชัน แล้วมันก็จะดูเป็นมิติลึกยากกว่านะครับ แต่ผู้จัดหลาย ๆ ท่านก็ใช้ก็อาจจะต้องใช้ เขาเรียกไงเทคนิคมากยิ่งขึ้นนะ แต่ผมอยากทำ เป็นตู้ไซส์นี้ ผมรู้สึกว่าผมถนัดกับการจัดตู้ไซส์นี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะขนไปแต่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ยกไปแต่งทั้งหมด3ตู้นะครับ3ตู้นะครับนี้ที่เป็นทรง60 เซนปกติ นะครับก็เดี๋ยวผมจะยกไปที่ร้านจอยอาร์ตตู้ปลานะครับที่พัทยานะครับผมพอดีมีโอกาสได้รู้จักกับป๋าแกตอน งานประกวดที่ Aqualab X เติมเต็มนะครับที่ผ่านมานะครับนี่นะครับก็สาเหตุหนึ่งผมอธิบายอย่างนี้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าทำไมผมไม่ทำเอง นะครับผมเคยลองแล้ว <laughs> คือผมสามารถแบะกระจกได้นะครับด้วยการกรีดซิลิโคนเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับการกรีดซิลิโคนออกเนี่ยง่ายเลย นะครับแต่ว่า ขั้นตอนตัดกระจกนะครับผมลองแล้วผมก็ใช้ไอ้มีดกรีดที่เป็นแบบที่เขาใช้กรีดกระจกกันนะฮะก็กรีดเหมือนตามวิธีที่เขาที่ค้นในเน็ตเลยนะครับแต่ในขั้นตอนกระเทาะออกมันไม่ตรงเป็นเส้นตรงนะครับมันบิ่นบิ่นเบี้ยวๆแล้วก็มีแตกๆผุๆด้วยฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันทำยากนะงานกระจกผมว่ายากฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ให้มืออาชีพเขาทำดีกว่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการผสานซิลิโคน นะครับถ้าผมทำหนึ่งผมไม่มีประสบการณ์ในการต่อตู้นะครับแล้วการที่จะรูดซิลิโคนให้มันแบบ ให้มันเนียนแบบอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก สำหรับ เขาเรียกไงสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ช่างกระจกหรือช่างต่อตู้ปลานะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้บริการ ในส่วนของที่เขาเป็นมืออาชีพดีกว่านะครับเพราะอย่างมันเป็นตู้ ADA ด้วยนะครับมันแพงนะครับผมเดี๋ยวทำเละขึ้นมาเสียดายของนะครับก็เดี๋ยวเราให้มืออาชีพทำดีกว่านะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตแห่ง
ได้สวัสดีครับ
จอยอาร์ตตู้ปลานะพี่ชื่อร้านจอยอาร์ตตู้ปลานะครับก็เดี๋ยว ให้พี่อาร์ตพาชมเลย
อ่ะไปเลยปอน
นะครับ เอา
เอาอันไหนก่อนเลย
อันนี้คือเป็นโรงงานนะครับโรงงานผลิตตู้สำหรับจอยอาร์ตตู้ปลาตั้งแต่ ฝั่งไหนดีเอานี้ก็ได้พี่อาร์ตตั้งแต่ตู้พวกนี้ก่อนก็ได้ครับ ตู้ข้างหน้าอันนี้
คิดอะไรอยากยังไงก็ไอ้นี่ไปเลย
เป็นตู้ไซส์เท่าไหร่ครับพี่อันนี้คือสำหรับลูกค้าทำเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้มัน เป็นงานสั่งพิเศษแหละก็ตามออเดอร์ก็เป็นตู้โล่งบางทีอยากเจาะรูก็ทำได้หมดติดสติ๊กเกอร์สีอะไรแต่นี่เป็นใสธรรมดา
อ๋อ อันนี้ ครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่สายพิเศษใช่ไหม
เราก็จะดูเขียวๆหน่อย เห็นไหมถ้าใสถ้ากระไอเนี่ยมันขาวขนาดนี้
อืม ครับ
เออแต่ข้างหลังนี่มันดูเขียวหน่อย
อ๋อส่วนตรงนี้ก็จะ
เออแต่ถ้าใสพิเศษมันก็จะสวยกว่านี้
พวกนี้ใหญ่ทั้งนั้นเลยพวกนี้ก็พวกนี้เขียวธรรมดาใช่ไหมครับพี่
ใช่ อย่างอันเนี้ยใสธรรมดาหมดทั้งใบแต่แผ่นหน้าใสพิเศษ
อ๋อนี่ไงมันจะต่างกันอยู่
จะใสกว่า
นี่นะครับ
มองเห็นไหมคนละสี
นี่จะต่างกันอยู่
เออ
โอเคนะครับอันนี้ก็
รูเลอก็สั่งเจาะได้ตามแบบ
อ๋อนี่เขามีเจาะ อันนี้เจาะข้างใต้เหรอครับพี่
ก็เดี๋ยวต้องทำกล่อง เสร็จแล้วก็เป็นรูน้ำลงสามรูแล้วก็ปั๊มหนึ่งตัวหรือสองตัวเป็นน้ำขึ้น
อ๋อ ครับอ๋อน่าจะเป็นไปเลี้ยงตู้ทะเลหรือเปล่าเลี้ยงปลาทะเลไหม
เออ ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็มีทั้งทะเลทั้งน้ำจืดก็สั่งทำได้หมดบางคนก็อยากได้ระบบแบบนี้แต่เลี้ยงน้ำจืดก็มีเออ
ใช่ไหมครับ อืม อ๋อตามออเดอร์นะครับตามลูกค้ามา
ใช่อย่างอันนู้นก็
ครับ
เป็นตู
ญาติพาชมเลย
้ กึ่งบกกึ่งแห้ง แล้วก็เป็น8
อ๋อ
มิลใสพิเศษทั้งใบ
ใบนี้ใช่ไหมพี่
เออใช่ ยาวประมาณสัก90 เซน เออ
แล้วก็มีเจาะรูมาตรงกลาง
ก็เป็นออเดอร์ที่ ใช่เขาสั่งมา
ครับ
อืม
โอเค
อย่างอันนี้ที่เห็นเก่าๆก็ เป็นไม่ใช่ตู้เรา
อ๋อ <laughs> อันนี้คือ
<laughs> ลูกค้าเขาแตก
อ๋อแล้วมาซ่อม
แล้วเขาก็ เขาก็ถามซ่อมได้ไหมเราก็ซ่อมได้ไม่ใช่ตู้เราเราก็ซ่อมให้อย่างตู้เราที่ผลิตออกไปทุกใบอ่ะไม่ว่าจะกลายร่างเป็นมือสองมือสามมือสี่มือแปด
อืม ครับ
ถ้ารั่วซึมเราซ่อมฟรีไม่
ตลอดอายุการใช้งานเลยไหมครับพี่ หรือเปล่า
ถ้าเจ้าของโรงงานตายก็หมดประกัน
อ๋อ โอเคโอ้ยนะใช้อีกหลายหลายปีครับ
เออเออ เออ แต่อันเนี้ยก็เขาเหมือนกับว่าเขาทำแตกแล้วก็เป็นใสพิเศษเราก็บอกเดี๋ยวเราซ่อมให้เดี๋ยวเอาน้ำยา
ครับ
ขัดเอาไม้มีดคัตเตอร์ขัดให้มันใสสวยแล้วทีเนี้ยเขาก็จะได้แผ่นหน้าใสพิเศษแผ่นใหม่สวยๆดูด้านหน้า
อืม อ๋อ
มันก็จะเอากลับคืนชีพมาใช้ได้อีก
เป็นแบบเหมือนตู้ใหม่เลยครับ
ใช่ใช่
โอเคนะครับผมอันนี้คือ
เออ
ในเรื่องส่วนของการสวิตหลังการขายนะครับสำหรับ
ก็ดูแลกันไป
พี่อาร์ตครับ
อันนี้ก็เป็นใสธรรมดามันก็จะเขียวเขียว
อ๋อ อ๋อพวกนี้ใส่ธรรมดา ครับ อันนี้ใส่พิเศษ
อันชุด หน้านี่ใสธรรมดานะแต่ข้างหลังเนี่ยหมดเป็นใสพิเศษหมดเลย
อ๋อนี่ไง นี่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมฮะใสธรรมดาจะออกเขียวๆหน่อยใสพิเศษก็คือจะ
ใช่ เนี่ยใสเลย
ใสเลยอ่ะใส
เห็นไหมอันเนี้ยมันจะมองแล้วขาวไม่อมเขียว
ขาวเลย
แต่พออย่างเงี้ยมองผ่านกระจกมันอมเขียวสติ๊กเกอร์มันไม่ขาว
อ๋อนี่ ครับ
ถ้ามองผ่านใสพิเศษเนี่ยมันขาว
นี่ครับข้อแตกต่างนะครับนี่วันนี้ได้มาดูที่โรงงานเลยนะครับผม
อืม อันนี้ก็เป็นกระจก
ส่วนนี้ก็อู้อันนี้อลังการ
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นนิรภัย temper ซึ่งมันมีความแข็งกว่ากระจกธรรมดาอีก5-6
อ๋อ
เท่า
อ๋อเดี๋ยวพาชมอ๋ออันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินนิรภัย temper เหรอ
มันจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดกระจกตู้ปลาหรือกระจกอาคารโดยทั่วไปแตกเป็นปากฉลาม
อ๋อเห็นภาพนะครับเออกระจกถ้ามันแตกปุ๊บมันจะเป็นแผ่นๆนะครับ
เออ ใช่แล้วก็การเจาะรูของ
อ๋อตัวนี้แตกมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดละเอียดเหรอพี่
ใช่เป็นทั้งใบเลยนะแล้วอันเนี้ยหนาพิเศษเป็นนำเข้าเมืองไทยมีความหนาแค่12
อืม
มิล15 มิลกับ19 มิลเนี่ยจะนำเข้าทั้งหมด ซึ่งมันจะ15
อืม
มิลแพงกว่า12 มิลน่ะราคาต่อแผ่นสมมุติว่า12 มิลแผ่นละพัน
ครับ
ขนาดเท่ากัน15 มิลนี่4-5 พัน
อืม
เออแล้วงานเราทุกอย่างเนี่ยก็จะพยายามเจียคอม อย่างอันเนี้ยเจียได้ก็เจีย
อ๋ออันนี้คือเจียคอมใช่ไหม
ใช่ก็จะเจียให้หมด
อืม
อย่างอันเล็กๆที่มันไม่ได้เจียคอมเนี่ยมันเจียไม่ได้มันเข้าเครื่องหนีบไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง
อ๋อโอเค
มันก็ต้องลบมือเอาทีเนี้ย
อ๋ออันนี้คือลบมือเหรอ
ใช่ใช่มันก็ไม่บาดละเพราะกระจกตัดออกมาจะคมกว่ามีดคัตเตอร์อีกถ้าถูอย่างนี้ก็ต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลแล้ว
แต่ถ้า <laughs> แต่ถ้าเจียคอมมันจะเดี๋ยวพอดีกล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับ
แหกไปแล้วเออ เนี่ย เออก็อาจเดี๋ยวหารูปภาพประกอบไป
อ๋อนี่โอเค นะครับเจียคอมมันจะอย่างนี้จะสวยเลย
เออ มันจะไม่มีรอยกระเทาะแล้วพอไม่มีรอยกระเทาะเนี่ยโอกาสที่จะลั่นเนี่ย ลั่นหรือระเบิดเองเนี่ยน้อย หน้ากาวเนี่ยกระจกพอมันโดนเจียเรียบแล้วเนี่ย
อืม
กาวมันก็สม่ำเสมอ การประกอบมันก็สมบูรณ์
โอเคนะครับสำหรับตู้ขนาดใหญ่นะครับสูงใหญ่
ใช่ใช่
ใหญ่ยาว
ก็
อันนี้ก็ใหญ่ยาวนะครับ
อันนี้ก็ใหญ่มากเลย
<laughs> ใหญ่จัดเลยนะครับนี่
เออ อย่างใบนู้นก็ตั้งอยู่
อันนี้เป็นยาวตั้งแนวตั้ง
อ่า ใช่นี่เหมือนกล่องโอโฟที่บอกอะนะก็คือกล่องตัวเนี้ย
อ๋อเขาจะมาประกอบกับตัวนี้เหรอครับ
ใช่ประกอบแล้วก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แต่อันเนี้ยเป็นด้านเป็นระบบด้านหลังและยาวเต็มแผง
โอ้ อันนี้ก็เลี้ยงปลาทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อลังการจัด
ใช่
ใหญ่มากอันนี้ก็ตู้กั้น
ใช่ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นงานสั่งทั้งหมด
ช่อง อ๋อสั่งตามเขาเรียกไงตามที่ลูกค้าต้องการเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
custom นะ custom นะครับ
ใช่
ส่วนนี้ก็จะอ๋ออันนี้กำลังตู้กำลังทำเลยใช่ไหมครับพี่นี้
อัน ใช่อันนี้เป็นกล่องที่ใส่ตู้สูงๆเมื่อกี้เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออแล้วก็เจาะรูตามที่เขากำหนดมาขนาดรูก็จะไปอิงกับขนาดท่อซึ่งเป็นท่อไทยหรือท่อนอกท่อไทยหน่วยเป็นหุนท่อนอกหน่วยเป็นมิล
อ๋อ
ท่อนอกก็คือท่อส้มเทาท่อขาวแดงที่ว่าสวยๆนั่นแหละก็จะมาเดินพวกแบบนี้เออ
อืมอันนี้ก็ยึดไว้ให้มันแน่นใช่ไหมพี่
ใช่ให้มันแห้งแห้งเสร็จก็เดี๋ยวไปประกอบเข้ากับในนั้นอีกทีหนึ่ง
แห้งให้มันเข้า ลูก อ๋อโอเคครับอันนี้ก็ตู้
อืม
ปกติฝั่งนี้
ใช่
อันนี้ก็ตู้ใหญ่ <laughs> ฝั่งนี้ก็โอ้เยอะมากนะครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นมือสองละ
เต็มเลย อ๋อพวกนี้เป็นตู้มือสองเหรอครับพี่
เป็นไซส์ ตู้มือสองอ่ะที่นี่จะมีเฉพาะตู้ที่โรงงานเราทำเท่านั้นเราไม่ได้ไปมองเชิงธุรกิจที่จับมาทุกตู้แล้วก็มาขายเพราะเราไม่รู้ว่าต้นทางเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงมันจะระเบิดใส่ลูกค้าไหมที่มันมีมือสองเป็นของเราเพราะเรารับประกันให้อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อืม ครับทีนี้มาดูอันนี้เป็นโซนของเครื่องจักรใช่ไหมพี่เป็นเครื่องเกี่ยวกับ
อืม นี่อันนี้ให้ดู
ผมก็เรียกไม่ถูก อันนี้คืออะไรครับ
หนา ตัดตัดแล้วมันไม่ออกก็จะเสียหายละ
อ๋อก็ทิ้งเลย
ก็พี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเดี๋ยวพี่ก็จะเอามาตัดทำคานทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็ยังพอที่จะได้บ้างนิดหน่อย
อ๋อก็คือเอาชิ้น ที่มันแบบยังอยู่ในส่วนได้นะครับที่มีรอยกรีดตรงนี้
ใช่ คือ จะบอกว่า กระจกอ่ะเขาก็ดีของเขาอ่าพอมันเสียหายเนี่ยเราทิ้งเราก็เสียดาย
ครับ
บางทีมีการเอาไปประกอบตู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็แจกฟรี
อืม
เราไม่ได้เอาของทิ้งไปแจกนะเรา
เอาเศษ
เราทำกระจกอะเราเสียดายของของมันมีมูลค่าเราก็ไม่ทิ้งเอามาประกอบแล้วก็แจกฟรีปีนี้พี่ก็แจกไปเป็นร้อยร้อยใบแล้ว
อืม
เออ
ครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับจะมีกิจกรรมแจกตู้แจกอะไรจากทาง
ใช่ใช่
พี่อาร์ตนะครับจอยอาร์ตตู้ปลาแล้วก็อาจจะมีจากทางช่องผมด้วยนะครับชาวร็อคบอกเล่าด้วย
เออก็เดี๋ยวจะเป็นสปอนให้แล้วก็เอาไปแจกให้น้องๆ
ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
เขาเลี้ยงเออ
นี่ครับอันนี้ก็มีอ๋อมีทำรับทำเป็นชั้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับไม่ได้รับแค่ตู้ปลาอย่างเดียว
ใช่ ใช่
นะครับในชั้นวางอะไร
อันนี้ก็จะทำแจกเขา
อันนี้ก็ อันนี้คืออะไรครับเป็นสามเหลี่ยม
มันเป็นกระจกเงาสามเหลี่ยมเนี่ยแหละเอา
เอาไว้ไปทำอะไรอะพี่
โดยส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมให้ปลาหมอสีที่เป็นหัวโหนกๆอะ ตระกูล flower horn เป็นอะไรเป็นส่องเพื่อให้เขามีสีสันมีโหนก
อ๋อให้เขาส่อง อ๋ออันนี้ก็คือเอาใส่ลงไปในตู้เหรอครับพี่หรือว่า
ใช่จุ่มลงไปในน้ำอันนี้ก็จะใส่ไปในตู้เลยมีอีกอันหนึ่งบางคนเขาไม่มีตังค์ซื้อสามเหลี่ยมเนาะเขาก็จะเอากระจกเงาอะแปะไว้ด้านข้างตู้ให้มันพอเห็น
อ๋อ อันนี้ อืม อ๋ออันนี้ผมก็เพิ่งเคย <laughs> ไม่ได้
แต่นี่ก็แจกหมดเลย
เลี้ยงปลาหมอสีด้วยนะครับเลยไม่แน่ใจ
นี่ก็แจกหมดเลย อันนี้จะ เอาไปให้ฟาร์มปลาหมอสี
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าให้เขาไปทำกิจกรรม คือมีตู้แจกให้เขาแล้วนะ แล้วก็มีอันเนี้ย
ให้เพิ่ม
ก็ให้ไปอีกทีนึงเพราะปลาหมอสีก็จะชอบอย่างนี้เออ
อืม โอเค ครับอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ
ใช่ งานก็สั่งทำได้หมด
ก็มีหมดเลย
ตามที่ออเดอร์มา
ไอ้พวกนี้เป็นอะคริลิกใช่ไหมครับพี่อาร์ต
ใช่ที่โรงงานเรามีเครื่องเลเซอร์เครื่องใหญ่ แล้วก็วัตต์สูง
พวกนี้น่าจะ
ตัด 10 มิล20
ไป
มิลตัดได้เลย
เลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า หรือเปล่า
ใช่ก็ทำได้หลายอย่างนะจริงๆบางคนก็สั่งทำตู้ขนม
ครับ อ๋อไม่จำเป็นว่าต้องสัตว์เลี้ยงอย่างเดียว
หรูๆ เออแล้วก็ ใช่แล้วก็เป็นตู้กับข้าวร้านข้าวแกงเป็นอะคริลิกใส่กล่องใส่ของใช้เลี้ยงสัตว์ เออก็ได้หมดเพราะมันอันเนี้ยเป็นเลเซอร์
อืม ครับ
ก็ทำได้หมด ส่วนกระจกที่เป็นเจียคอมอ่ะก็คือเครื่องเนี่ยแหละ
เดี๋ยวมาโซนนี้อ๋ออันนี้คือเครื่อง
เครื่องเจีย
เจียคอมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ตัวสี
เรา
ส้มๆเนี่ยเหรอ
ใช่เรามีสองตัวก็มีข้างนี้ข้างปอนเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก็ใช่เหรอครับ
ใช่เป็นเครื่องลักษณะเดียวกัน
นะครับเดี๋ยวจะ มาดูวิธีการตัดกระจกกันนะครับนี่
อันนี้เลือกใช้เป็นกระจกของอาซาฮี
อืม
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นอาซาฮีทั้งหมด
อาซาฮีไม่ใช่เบียร์ใช่ไหมพี่ผมรู้จักแต่อาซาฮีอ๋อไม่ใช่อ๋อ
อันนั้นเบียร์เอออันนี้เป็นกระจกเออ
คนละอันอาซาฮีกระจกนะครับผม มันคือชื่อบริษัทใช่ไหมพี่
เป็นเป็น เป็นกระจกแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นแหละ
อ๋อแบรนด์อาซาฮีของญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ ใช่ใช่แต่มีโรงงานผลิตในไทย
อืม
เออมีมอกซึ่งตอนนี้กระจกอะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจีนมีเข้ามาหลากหลายที่หลากหลายแบรนด์คุณภาพก็อย่างว่าตามราคา
อืมตาม
ผ่านมอกไม่ผ่านมอกอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
โอเคอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือเครื่อง
อันนี้เขาเรียกว่า
อะไรพี่
ชื่อของมันคือ speed ตัวที
ตัวที่
หัวมันจะเป็นลูกกลิ้งที่เอาไว้ตัดกระจกแล้วก็กระบอกข้างบนเล็กๆนั่นน่ะคือเอาไว้ใส่น้ำมันน้ำมันสนน้ำมัน
อ๋อไอ้ที่อยู่หัวด้านบนนู้นน่ะเหรอ
ก๊าซได้ ใช่แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลูกล้อเพื่อให้เกาะกับขอบกระจก
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่เหมือนมือตัดกับไม้ทาบมันเบี้ยวได้อย่างเงี้ยล็อกทีหนึ่งตัด10 แผ่นก็เท่ากัน
อ๋อ อันนี้กรีดแล้ว
ใช่ใช่มันก็จะมีรอยน้ำมันเล็กๆถ้ากล้องจับได้นะ
ใช่ไหม ครับ อู้ ตกใจ <laughs> ขาดแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมง่ายจัง
อันนี้หนา10 มิล
โหกระจก10 มิลนะครับ <laughs> ตัดง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวผมหลบพี่เขาก่อน โอ้โหเนี่ยครับมืออาชีพนะครับ เขาทำง่ายมากเลย
ก็อย่างเมื่อกี้ก็แตกไปแล้ว15
นี่
มิล
เอาเหรอ
ใช่ ก็มีโอกาสแตกได้ความเสียหายของกระจก
ไอฝั่งตัดคือฝั่งไหนนะครับเมื่อกี้ ฝั่งนี้ใช่ไหม
ก็เป็นอันนี้ตัดแล้วก็ฝั่งนู้น
อ๋อ
เนี่ยตัดเสร็จอะมันจะคมมากแล้วมันก็
โห กริบเลยอ่ะ อ๋อแต่มันจะบาดมือ
ต้องลบคมแล้วบางทีเราลบคมมันเกิดรอยกระเทาะต่างๆแล้วร่องตรงเนี้ยมันตรงบ้างเบี้ยวบ้าง
อืม
กาวมันก็ไม่สม่ำเสมอโอกาสรั่วเกิดโอกาสแตกมันก็เยอะไม่เหมือนเจียเครื่องเจียคอมมาแล้วถึงจะเอามาประกอบ
ครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการเจียคอมนะครับ นี่ อ๋อนี่ก็คือจะใช้มือตัดด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันตัดนิดเดียวเดี๋ยวเราจะตัด10 มิลเนี่ยเราตัดออกแค่เนี้ยแค่กว้างเท่านิ้วเนี่ย
อืม
ใหญ่กว่านิ้วหน่อยนึงนี่
อ๋อ
ที่ mark ไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดส่วนนี้ออก เดี๋ยวเราดู พอตัดเสร็จก็จะมีการเคาะออกแล้วกระจกอ่ะจะไม่ได้เรียบเท่าเมื่อกี้นะอันนั้นการแบ่งครึ่งก็จะหักรอยกระจกก็จะสวยหน่อย
อืม
อันเนี้ยถ้าไม่มีเครื่องเจียเนี่ยมันจะเป็นงานห่วยแตกเลย
ถ้าใช้มือใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยวเราลองดู แผลที่เราสามารถที่จะเอากระจกออกเนี่ยมันจะเกิดแผลเยอะ
อืม
ความเรียบจะไม่มีแล้วพอเจียมือหรือลบคมโดยทั่วไปเนี่ยทำให้ชิ้นงานไม่สวยเลย แต่มันจะสวยได้คือเราสามารถยกขึ้นเครื่องเจียได้ มันจะกินทีละครึ่งมิลมิลหนึ่งเจียไปเรื่อยๆ เหลี่ยมตรงเนี้ยที่คมๆก็จะหายไป ตรงเนี้ยมันจะกิน3ด้านนะกินสันแล้วก็กินปีก2ข้าง
อ๋อนี่ค่อยๆเคาะเหรอพี่อ๋อ
เราจะเห็นว่ามันเริ่มมีรอยเข้าไปน้ำมันมันจะซึมลงไป ในรูปก็จะเห็นการสะท้อนแสงเงาของกระจกอ่ะ อันนี้ก็เป็นการทำงานที่ ยากประมาณหนึ่งมือใหม่ทำไม่ได้และยิ่งหนาๆนี่ยิ่งไม่ได้เลย
อืม
เพราะนี่หนา10 มิลเนี่ย
ในคลิปอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆไม่ง่ายใช่ไหมพี่
มืออาชีพ
ต้องระดับมืออาชีพที่มีประสบการณ์นะครับ
ทำตัดโดยน้ำมันแบบนี้แล้วเป็นมีดน้ำมันไม่ใช่มีดหัวเพชรเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นมีดน้ำมัน มันจะเป็นลูกกลิ้ง มันไม่ได้เป็นเหมือนด้ามไม้ที่เป็นหัวเพชรถ้าเป็นหัวเพชรนั่นน่ะแต่เขาว่าน้ำมันสนทาอยู่ดีนะ ตู้หลายใบที่รั่วเนี่ย นี่ออกแล้ว
อ๋อรอยมันจะไม่เนียนเหมือนไอ้อันเมื่อกี้
รอยมันจะขยึกขยักหมดเลยแล้วลองนึกภาพว่าแค่ลบคมเฉยๆแล้วยิงกาวเข้าไปเนี่ย การเกาะของหน้ากาวก็จะไม่ได้แล้ว ไม่สม่ำเสมอ แล้วนี่มีน้ำมันถ้าบางคนเช็ดไม่ดีนะ กาวไม่ได้ติดกับกระจกอีกมันติดกับน้ำมัน
<laughs>
มันก็เลยรั่วง่าย
อ๋อ
แล้วหน้าฝนน่ะเป็นการทำตู้ที่ยากมาก หน้าฝนเนี่ยเราจะมีไดร้อน ที่เหมือนคล้ายๆไดร์เป่าผมอะที่เป็นไดร้อนเนี่ย
ทำไมหน้าฝนถึงทำตู้ยาก
เหมือน
ความชื้นเหรอพี่
ความชื้นที่มันเกิดขึ้นกระจกอะพอมันไปเกาะบางๆที่ผิวเรามองไม่เห็นถูกไหม
อ๋อ ครับ
เรายิงกาวที่เป็นเหลวๆไปมันยังไม่เซ็ตตัว มันไม่ได้เกาะกระจกมันไปเกาะผิวน้ำไง ผิวน้ำมันเป็น layer อยู่
อ๋อ
มากน้อยก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่ความชื้นออกอะมันไม่มีความชื้นไม่มีไอน้ำแล้วอะเรายิงกาวกาวมันก็ไปเกาะที่กระจกเลย
อืม
เออก็จะลบคมก่อนนิดนึงแต่งนิดนึง
อ๋อ
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องตรงไหนที่มันเหยินมามากน้อยเงี้ยเราก็ปรับประมาณนึงเพื่อให้มัน
ครับ อ๋อก็ใช้ลูกหมูเจียเลย
ใช่แต่งนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นเครื่อง
อืม
อันนี้กระจกมันไม่เรียบมันไม่ได้ฉากเขาเรียกว่ากระจกเสี้ยวคือมัน curve ออกมา เขาก็เจียแต่งกระจกที่สมมุติถ้าเราดูจากมุมเนี้ยมันก็จะต้องเป็น90ถูกไหม
คือ
ทีเนี้ยกระจกมันไม่เป็น90มันป้านออกมา
อ๋อ อ๋อจากการ
มันป้านออกมา
ก็เลยต้องเจียเข้า
เราก็เลยต้องแต่งเข้าไปก่อน
อืม
ทีเนี้ยถ้าเป็นงานไม่ได้เจียคอมพอแต่งอย่างเงี้ยส่งงานลูกค้าเนี่ย มันไม่สวยแล้ว
อืม
มันก็ยาก
ครับ
พอมีเครื่องเนี่ยเราสามารถเจียแล้วก็ให้มันออกเป็นกระจกที่เจียคอมสวยๆเนียนๆน่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นด้านหลังเครื่องนะครับด้านหลังเครื่องก็คือเป็น ใช้น้ำเป็นการหล่อเย็นใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำเป็นหล่อเย็น ไม่ให้กระจกมันแตก
ครับเป็นน้ำระบบหล่อเย็นให้กระจกไม่เกิดการร้าวนะครับอันนี้ถามพี่อาร์ตมานะครับอันนี้เป็นด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมด้านในนี้ก็มีตู้อีกบานเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแผ่นจริงกัน
นอนแล้วก็เจียไป
อันนี้ก็คือต้องการตั้งค่าใช่ไหมครับเห็นพี่เขาหมุนๆข้างล่าง
ใช่เราดูแล้วว่ามันกินมุม45เอียงเอียงเนี่ยกินน้อยไปนะเราก็อยากจะตั้งให้มันเยอะขึ้นก็ตั้งกินเยอะไปก็ลดลง
อ๋อ อ๋อตัวนี้คือตัวสำหรับปรับ
ปรับมอเตอร์ให้หัวขยับขึ้นลงใช่
ที่กิน กินว่า45เอียงน้อยเอียงมากประมาณนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
เออใช่ใช่กินมากกินน้อย
ครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ จุดที่กระจกเข้าไปนะครับนี่มันก็ไหลเข้าไปตรงนู้นแล้วก็เจียปื๊ดแล้วก็ออกไปทางฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้จะเอาแผ่นจริงเข้าแล้วนะครับหลังจากได้ใช้แผ่นเทสเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มเจียจาก ฝั่งนี้ก่อนนะครับ
เป็นเครื่องจักรก็มาตรฐาน อืม
ค่อยๆเข้าไปแล้ว
พอถึงหัวที่หนึ่งมันมีทั้งหมด9หัวเครื่องนี้
อ๋อเก้าในการเจียเหรอครับพี่
มันก็เจียทีละ ใช่ใช่
อ๋อต้องเจียให้หมด
มีมอเตอร์9ชุด
เก้าชุด
ในการเจีย3ด้านเนี่ยให้ออกมาเนียนๆ
อืมก็คือด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านตรงกลาง
สันของมันนั่นแหละ
ตรงสันมัน <laughs> ผมเรียกไม่ถูกแต่ว่าสันมันสันกระจกนะครับเข้าไปแล้ว ก็จะมีเสียงนะครับ
ก็พอสัมผัสกับกระจกมอเตอร์ก็จะมีเสียงดังขึ้น
อืม
เพราะว่าจะค่อยๆเข้าไปจะแผ่นที่2ขึ้นก็ได้ขึ้นที่3มันก็ขึ้นเข้าไป
ก็ไหลไปเรื่อยๆ มาดูด้านล่าง ด้านล่างก็ มองไม่เห็นอะไรนะครับ
มองไม่
นอกจากเครื่องจักรนะครับก็น่าจะเห็นในร่องนี้แหละ นี่ออกมาแล้ว
อย่างอันเนี้ยที่เราเจียเมื่อกี้ มันก็จะไม่สวยเนี่ย เดี๋ยวพอเรายกขึ้นเครื่องก็จะสวยเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้ไอ้ที่เอามือเจียตอนแรกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขอดูรอยด้านนี้
เราจะเจียครึ่งมิลมิลหนึ่ง
ครับ
จะเจีย3 4 5 มิลก็เจียขึ้นเครื่องไปหลายๆรอบก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการ
อืม
เนี่ยด้านล่างก็จะเจียแล้ว
กริบเลย เนียนเลยนะครับ
หมายถึงคมกริบเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เนียนกริบเลย <laughs> นะครับนี่อันนี้เจียเสร็จแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยเจียแล้วแต่อันเนี้ย สวยแล้วใช่ไหมตอนนี้ไล่ลงมานี่เจียไม่เกลี้ยงเห็นไหม คือมันยังเหยินอยู่เราต้องเจียเข้าไปอีก
อ๋อมันยัง ก็ต้องซ้ำเข้าไปอีกใช่ไหมครับพี่
ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเนี่ยนะมันยังมีรอยแบบรอยบากรอยไอ้นี่อยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะกระจกที่โรงงานตัดมาทีแรกเนี่ยมันไม่ได้ฉากมันเหยินออกมา
อ๋อ อืม
เครื่องเราก็กินทีละน้อยไปรอบนึงไม่หายก็2รอบ3รอบกินไป
อืม ประมาณนี้
แต่มันก็ไม่ได้มีผลหรอกคือจริงๆก็ใช้ได้แล้วแต่แค่ไม่ค่อยสวยเพราะริมมันก็เจียลบคมไปแล้วอะลบรอยกระเทาะไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวเรามาดูด้านเล็กที่เมื่อกี้ที่เจียอยู่
อ๋อ อ่า
ที่ขุ่นๆนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องเจียไปเรื่อยๆนั่นแหละหลายๆรอบเพื่อให้มันออกมาสมบูรณ์
อืม อันนี้ก็จะเป็นด้านที่ใช้มือตัดแล้วก็ใช้ตัวลูกหมูเจียนะครับด้านนี้
ที่ขุ่นๆ
ที่คุณนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันตอนผ่านการเจียคอมรอบแรกนะครับ
ถ้าในกรณีที่เราไม่เจียมือก่อนเราก็ต้องยกขึ้นเครื่องหลายรอบ
อย่างน้อยคือแต่งให้มันเรียบที่สุด
แต่เราเจียแต่งไปแล้วใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเรามายกดูว่า จะสวยไหม แต่ด้านยาวเมื่อกี้ที่ไม่ได้ต้องยกขึ้นเครื่องอีกยังไม่ผ่านมาตรฐาน
เดี๋ยวมาดูด้านนี้ว่าจะผ่านหรือเปล่า
ตั้งตรงนี้ก่อนสว่างสว่าง เอียงมาหน่อยไม่ต้องเยอะมากเอียงมาทางนี้
นี่
ผ้าเช็ด
นะครับ แฟบ
เนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ว่าแบบขุ่นๆแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมา เนี่ยมันก็จะสวยแล้วใช่
เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะ โอเคโฟกัสละ
พอมองออกไหม
ได้พี่กริบเลย
ใช่อันนี้เพราะเราแต่งแล้วมันก็เลยเนียนแล้ว
คมกริบเอาไม่ใช่ แต่เนียนอันนี้เนียนเลยครับ
ใช่ใช่รอบเดียว
รอบเดียวผ่านเลย
ผ่านเลยแต่อันเนี้ยไม่ได้ก็ต้องเจียเพิ่มเข้าไปอีก
โอเคนะครับสำหรับการเจียคอมนะครับ
ใช่
พูดถึงจอยอาร์ตตู้ปลาเนี่ยหลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงหรืออะไรก็อาจจะยังไม่รู้จักอย่างผมก็เพิ่งรู้จักพี่อาร์ตเมื่อไม่นานมานี้นะครับแต่ถ้าถามว่าอยู่ในวงการนี่คือก็
พี่เป็นเจนสองแล้ว
ระดับกี่ปีนะ ฮะเจน2คือเหรอครับ
ใช่ลูกพี่นี่คือเจนสามเฉพาะตัวพี่นี่ก็30ขึ้นละ30
โอ้
ปีกว่า
โหถ้ารวมตั้งแต่เจน1ก็น่าจะ
เป็นรุ่นบุกเบิกตู้ปลาของเมืองไทยแล้วก็ขายส่งมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่
ครับ
ส่งตั้งแต่ทุก
หลัก 50-60 ปีได้ไหม
50-60 ปีเนี่ยแหละใช่ทั่วประเทศส่งทั่วประเทศทุกวันนี้ก็ยังมีส่งอยู่แต่ด้วยช่วงหลายปีหลังพี่ป่วยบ่อยหาหมอบ่อยเป็นมะเร็งด้วยก็ทำให้ลดงานลงลดคนงานลงช่วงก่อนโควิดนี่คนงานประมาณเกือบ30
50 ปีประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ ครับ
คน
อ๋อ
เออ
ช่วงนี้ก็เลยอันนี้ก็ยังถือว่า <laughs> ผมก็เห็นก็งานเยอะอยู่นะพี่แน่นเลย
ต อนนี้มีอยู่เหลือประมาณเกือบ10 คน
อ๋อ
ก็พอแล้วเราเหนื่อยเราไม่เอาละก็ปล่อยรุ่นลูกว่าเขาจะ
เป็นเจน
ทำยังไงต่อไปจะเพิ่มลายไหมหรือจะแค่นี้ไหม
ถัดไปโอเคประมาณนี้นะครับ
ชาวร็อคบอกไหม